สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปลดล็อก เครื่องของDTAC PHONE นะคะ รุ่น ZTE V816W นะคะ ถ้าเราลืมรหัสผ่านเหมือนเช่นเคยนะคะ หรือว่าเครื่องค้างนะคะ หรือว่าจะต้องการล้างโปรแกรม เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการทำการ hard reset นะคะ ก่อนอื่นเลย ปิดเครื่องเหมือนเช่นเดิมนะคะ จากนั้นก็อย่าลืมถอดซิมถอด memory card ออกด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ปุ่มปิดเปิดเครื่องนะคะ พร้อมปุ่มเพิ่มเสียง กดพร้อมกันค้างไว้ โอเคพอขึ้นอย่างนี้แล้วนะคะ ให้ใช้ปุ่มปิดเปิดเครื่องกดไปหนึ่งครั้งก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นให้ใช้ปุ่มลดเสียงนะคะ เลื่อนลงไปคำว่า Wipe Data Factory Reset นะคะ จากนั้นก็ใช้ ปุ่มปิดเปิดเครื่องกดไปอีกหนึ่งครั้ง ผิด ใช้ปุ่มลดไม่ใช่เพิ่มเสียงนะคะ กดไปหนึ่งครั้ง จะขึ้นหน้าจอหน้านี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ใช้ปุ่ม ลดเสียงเลื่อนลงไปคำว่า yes delete all user data นะคะ จากนั้นก็ใช้ปุ่ม เพิ่มเสียงกดไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็รอแป๊บนึง พอขึ้นหน้าจออย่างนี้แล้วนะคะ ให้ ใช้ปุ่ม เร่งเสียงกดไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็รอให้เครื่องทำการ hard reset ตัวเองนะคะ ช่วงนี้จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ ระหว่างที่รอก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลามีเครื่องรุ่นใหม่มานำเสนอในการทำการ hard reset นะคะ เครื่องที่ทำอยู่นี้จะเป็นเครื่องของ DTAC PHONE นะคะ รุ่น ZTE V816W นะคะ การ hard reset จะทำให้ข้อมูลที่เราได้ลงเพิ่มไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ รูปภาพ วิดีโอ เพลง หนังอะไรต่างๆนะคะ ที่ลงเพิ่มไว้ จะหายไปหมดเลยนะคะ ที่อยู่ในตัวเครื่องนะคะ จะเหลือแต่เมนูเดิมๆที่ติดมากับเครื่องครั้งแรกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องไม่ติดรหัสหรือว่าเครื่องไม่ค้างนะคะ ให้ทำการ backup ข้อมูลไว้ก่อนนะคะ เวลาจะทำการ hard reset เครื่องนะคะ อย่าลืมชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้น หน้าให้ติดตั้ง ก็กดตามไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราได้ทำการล็อกไว้หายไปหมดแล้วนะคะ จะเหลือแต่เมนูเดิมๆ นี่นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการ hard reset โทรศัพท์มือถือของค่าย DTAC นะคะ DTAC PHONE รุ่น ZTE V816W ขอบคุณมากค่ะ